สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 515 ค่ะ Hashtag ของเราในวันนี้จะเรียกว่ามันเป็น Hashtag ตลกในเรื่องของการเมืองก็ได้ค่ะ กับเรื่องราวของสสคนหนึ่งที่ถูกกองทัพออกมาโวยวายว่าปลอมแปลงเอกสาร หลังจากที่เขาถูกกล่าวหาว่าหนีทหารแล้วมีการงัดใบส.ด43มาโชว์นะคะ แล้วในส.ด43นั้นเนี่ยไม่มีการปั๊มลายนิ้วมือ แต่ว่าถูกชาว X ช่วยกันดันกลับค่ะว่าอีกร้อยอีกพันใบของพวกตูเนี่ยก็ไม่มีลายนิ้วมือเช่นกัน แล้วแบบนี้ต้องแจ้งความพวกตูในข้อหาเอกสารปลอมด้วยบอก็กลายเป็นโดนชาว X กดดันให้ตั้งโต๊ะแถลงไปซะงั้นค่ะ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคุณจิรัฏฐ์หนีทหารจริงไหมเอกสารเป็นของปลอมหรือเปล่าแล้วก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน #จิรัฏฐ์ค่ะ ถ้าคุณอยากหาเกม RPG คลาสสิกตลอดกาลอย่าง Ragnarok Online เล่น แต่ด้วยภาระงานเราไม่มีเวลาเลย เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับนวัตกรรมเกมในรูปแบบของ Idle RPG เกมที่เราทุกคนสามารถเปิดระบบ auto ให้ตัวละครของเราพัฒนาและเติบโตไปได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องมีเวลาเล่นจริงๆ โดยเราจะมีหน้าที่อัพเลเวลอุปกรณ์เพื่อให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งพร้อมสำหรับการอัพเวลในด่านต่อๆไปค่ะ Ragnarok Idle Adventure ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ของคลาสอาชีพตามแบบฉบับของ Ragnarok Online ที่เราคุ้นเคยไว้ ไม่ว่าจะเป็น Swordsman Mage Archer Thief และ Acro โดยผู้เล่นสามารถเลือกอาชีพที่ใช่และจัดทีมที่ชอบได้ในสไตล์ของตัวเอง โหมด PVP เพื่อให้เราไปท้าตบกับคนอื่นได้เวลาที่เราแข็งแกร่งแล้วก็มีเช่นกัน ใครชนะ rank ก็ขึ้นตาม ระบบแฟชั่น costume ที่ก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ มีมากกว่า 300 แบบ รับรองว่าไม่เบื่อแน่นอน ระบบกิลด์ที่เราสามารถชวนและมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆในการพัฒนาตัวละครไปด้วยกัน และฟังก์ชันภายในเกมอีกมากมายที่น่าสนใจ Ragnarok Idle Adventure ปิดเกมไว้ก็อัพเวลได้ ไม่ต้องเฝ้าจอ เล่นได้ทุกที่สนุกทุกเวลาได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android เกริ่นกันก่อนว่าคุณจิรัฏฐ์เป็นใครค่ะ คุณจิรัฏฐ์ก็เป็นสสฝีปากแซบคนหนึ่งของทางก้าวไกลค่ะ เป็นคนที่อภิปรายเรื่องกองทัพได้ดุเด็ดแล้วก็เผ็ดมากๆ โดยเฉพาะในกรณีการใช้ที่ราชพัสดุของกองทัพไปทำสนามมวยสนามกอล์ฟโรงแรม 5 ดาว ร้านอาหารปั๊มน้ำมันแล้วเอารายได้เข้าตัวเองนะคะทั้งที่พื้นที่พวกนั้นเนี่ยมันเป็นที่ของแผ่นดินรายได้มันควรจะเข้าแผ่นดิน ล่าสุดค่ะเฮียแกเพิ่งออกมาฟาดกับกองทัพเรื่องแฟลตทหารนะคะ อย่างเช่นแฟลตทหารหรูที่เปิดให้เช่าแล้วเงินไปเข้าใคร แล้วก็มีการขอที่จะไปดูบ้านพักลุงตู่ค่ะ เนื่องจากลุงตู่เนี่ยไม่ใช่ทหารแล้วแต่ยังใช้บ้านพักทหารอยู่ทั้งที่ใช้เงินภาษีประชาชนในการก่อสร้างและตกแต่ง แล้วก็ไปของมาในนามของบ้านพักสวัสดิการนะ โอเคมาเข้าจุดเรื่องราวของดราม่ากัน เรื่องมันมีอยู่ว่าสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยคุณจิรัฏฐ์โดนกล่าวหาว่าเปลี่ยนชื่อเพื่อหนีทหารค่ะ จากนั้นวันที่ 25 มกราคม คุณจิรัฏฐ์ได้มีโอกาสไปออกรายการ The Politic ของมติชนทีวีนะคะ ในรายการก็มีการสอบถามถึงเรื่องนี้ คุณจิรัฏฐ์ก็เลยอธิบายไปว่า ต้นเรื่องมันเกิดจากตอนที่ตนไปรายงานตัวทหารช้าไป 1 วันเลยต้องไปศาล แต่จริงๆ อายุของคดีความมันหมดไปตั้งแต่คุณจิรัฏฐ์อายุ 30 แล้ว คนที่เอาเรื่องนี้มาโจมตีเขาก็รู้ ก็พูดดักไว้ก่อนแล้วว่า รู้อยู่แล้วว่าคดีความหมดอายุไปแล้ว แต่อยากรู้ว่าคุณจิรัฏฐ์จงใจหนีทหารหรือเปล่า และในรายการคุณจิรัฏฐ์ก็ได้เอาใบส.ด43มาโชว์ตามที่ถูกโจมตีด้วยนะคะส.ด43คือใบผ่านการเกณฑ์ทหารค่ะ เป็นเอกสารที่ใช้ยืนยันกับราชการหรือเอกชนว่าบุคคลเนี้ยได้ผ่านกระบวนการเกณฑ์ทหารแล้ว ซึ่งในเอกสารก็จะระบุชัดเจนว่าจับได้ใบดำใบแดงหรือขอผัดผ่อนนะคะ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนชื่อคุณจิรัฏฐ์เปลี่ยนชื่อตั้งแต่ปี 1 ปี 2 เพราะว่าเปลี่ยนทางบ้านแม่ไปดูดวงมา แล้วก็เป็นการเปลี่ยนชื่อก่อนที่จะไปเกณฑ์ทหารนะคะ สาเหตุที่เอาใบสด43มายืนยันช้า เพราะตัวเองหาเอกสารไม่เจอเนื่องจากเป็นเรื่องมาหลายสิบปีแล้วนะ แต่หลังจากคุณจิรัฏฐ์เอาใบสด43มาโชว์ในรายการค่ะทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ก็ได้มีการทำคลิป TikTok พูดถึงคุณจิรัฏฐ์นะคะ ว่าใบสด43ที่คุณจิรัฏฐ์เอามาเนี่ยมันไม่มีลายเซ็นของเจ้าพนักงาน และมันก็ไม่มีการปั๊มลายนิ้วมือของตัวคุณจิรัฏฐ์เองค่ะ ดังนั้นเอกสารนี้เป็นเอกสารปลอมแน่นอน คุณจิรัฏฐ์เนี่ยกำลังมีความผิดในฐานใช้เอกสารปลอมนะคะ จากนั้นทางเพจก็ได้มีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนถึงประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ตรวจสอบเรื่องของคุณจิรัฏฐ์กรณีหนีทหารค่ะศาลมีการตัดสินว่าหนีทหารไปแล้วทำให้ไม่สามารถมาจับใบดำใบแดงได้อีก และจะต้องเข้ารับราชการทหารทันที แต่คุณจิรัฏฐ์เนี่ยนำเอกสารปลอมมาแสดงต่อหน้าสื่อ ก็คือใบสด43ว่าตัวเองเนี่ยมีการไปจับใบดำใบแดงทั้งที่ตามกฎหมายแล้วอะถ้าศาลตัดสินไปแล้วว่าหนีทหารคือมันต้องไปเป็นทหารต่อทันทีนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่หรอก จนกระทั่งวันที่ 29 มกราคมปี 67 ค่ะทางผู้บังคับบัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าการได้ใบสด43มาที่ถูกต้องมี 2 วิธี 1 คือผ่านการจับใบดำใบแดง 2 คือผู้ที่ผันผ่อนจะได้สด43กลับบ้านเช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญคือสด43เนี่ยจะแจกเฉพาะวันที่จับใบดำใบแดงเท่านั้นค่ะ แต่หากมีคดีความกับศาลแล้วศาลตัดสินไปแล้ว ปีต่อไปอ่ะจะต้องมาเป็นทหารเลยจะไม่สามารถจับใบดำใบแดงได้อีก มีแค่เงื่อนไขนี้เท่านั้นวิธีการอื่นไม่ใช่ขั้นตอนที่ทางราชการออกส่วนสด43เนี่ยต้องมีลายเซ็นครบแล้วก็ต้องมีลายนิ้วมือนะคะ ถ้าไม่ครบก็จะไม่ใช่เอกสารที่ราชการออกให้ เรื่องของการปลอมแปลงเอกสารที่นายจิรัฏฐ์นำมาแสดงพบว่าไม่ใช่เอกสารที่ราชการออกให้ จึงเข้าข่ายว่ามีความผิดถึงแม้ว่าคดีหนีทหารจะหมดอายุความแล้ว ตอนนี้กองทัพบกอยู่ในขั้นตอนรวบรวมหลักฐานจะแจ้งความคุณจิรัฏฐ์ต่อไป ในส่วนต้นขั้วของใบสด43พบว่ามีสด43ชื่อเก่าของคุณจิรัฏฐ์อยู่ โดยต้นขั้วยังอยู่ครบทั้ง3ส่วน และในใบสด43ที่คุณจิรัฏฐ์โชว์สื่อเนี่ยก็เป็นชื่อนายจิรัฏฐ์ด้วย มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แปลกประหลาดค่ะ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสด43หน่อย คือเอกสารนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน3ท่อน ก็คือมันสามารถฉีกได้ออกเป็น3ใบ ใบแรกเนี่ยจะเก็บไว้ที่สำนักงานสัสดีจังหวัด ใบที่2เก็บไว้ที่กองทัพภาคภูมิลำเนาของทหาร และก็ใบที่3อยู่กับเจ้าตัวนะคะ ในกรณีนี้กองทัพบอกว่าเอกสารทั้ง3ใบมันยังอยู่ครบ โดยเอกสารทั้ง3ใบเนี่ยเป็นชื่อเก่าคุณจิรัฏฐ์นะคะ ถ้ากองทัพมีเอกสารมีต้นขั้วตามที่กองทัพอ้างจริงๆ แปลได้อย่างเดียวค่ะ คือใบสด43ที่อยู่ที่คุณจิรัฏฐ์เป็นของปลอมเพราะต้นขั้วเอกสาร3ใบมันยังอยู่ครบนะ แต่บอกไม่ได้เหมือนกันว่าใครปลอมคุณจิรัฏฐ์ปลอมหรือว่าทางกองทัพปลอมให้ปิดท้ายด้วยการบอกว่าการแถลงข่าววันนี้ไม่ใช่การตอบโต้ฝ่ายการเมืองแต่เป็นการชี้แจง ซึ่งการได้มาของใบสด43ของชายไทยในกระบวนการที่ถูกต้อง สรุปง่ายๆประเด็นที่ 1 คือ คุณจิรัฏฐ์ไม่ได้มาจับใบดำใบแดงดังนั้นไม่มีทางที่จะได้สด43 2 ถ้าขึ้นศาลแล้วอ่ะจำเป็นจะต้องไปเป็นทหารเท่านั้นไม่สามารถกลับไปจับใบดำใบแดงได้ 3 สด43 ต้องมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด แล้วก็มีลายปั๊มนิ้วมือของตัวเองค่ะ ส่วน 4 ข้อสุดท้ายค่ะ เอกสารที่คุณจิรัฏฐ์ถืออยู่สด13เนี่ยน่าจะเป็นของปลอมเพราะว่าต้นขั้วที่กองทัพอ่ะยังมีสด43 ครบทั้ง 3 ท่อนนะซึ่งในเคสนี้คุณจิรัฏฐ์แจ้งว่าไม่ได้ไปจับใบดำใบแดงแล้วก็ขึ้นศาลคดีจบไปแล้วแต่ดันสามารถไปจับใบดำใบแดงในวันอื่นที่ไม่ใช่วันเกณฑ์ทหารได้ ไม่โดนจับไม่โดนตามไปเป็นทหารแล้วก็ยังได้สด43 ด้วย ซึ่งสด43 ของคุณจิรัฏฐ์เนี่ยมันไม่มีลายนิ้วมือนะคะ แต่ว่ามันมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่คนอื่นนะความสนุกมันเริ่มจากการที่กองทัพออกมาบอกว่าสด43 จำเป็นจะต้องมีลายนิ้วมือของเจ้าตัวค่ะ หลังจากนั้นพอชาวเน็ตรู้ข่าวชาว X หลายคนก็พร้อมใจที่จะลงรูปใบสด43 ของตัวเองที่ไม่มีลายนิ้วมือของตัวเอง แล้วมันไม่ได้มีแค่ใบ2ใบทุกคนมันมีเป็น 10-20 ใบอะคือคนแห่มาโพสต์ไอใบสด43 ที่ไม่มีลายนิ้วมือเยอะมาก เมื่อคืนเรานั่งถ่าย X คือตลกมากเหมือนทุกคนพร้อมใจกันไปขุดเอกสารของตัวเองเมื่อ 10 กว่าปีก่อนเพื่อมาสู้กับทหารนะแล้วก็มีการตั้งคำถามค่ะว่าถ้าเอกสารของคุณจิรัฏฐ์เป็นของปลอมเพราะว่าไม่มีลายนิ้วมือ อย่างนี้อีก100คนอีก1,000คนหรืออีกมากกว่านั้นที่เอกสารเขาไม่มีลายนิ้วมือเหมือนกันน่ะก็ต้องโดนแจ้งความข้อหาทำเอกสารปลอมหมดปะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการปลอมแปลงเอกสารแต่เป็นความชุ่ยในระบบเอกสารของทหารหรือเปล่านอกจากนี้ค่ะยังมีคนมาแชร์เคสที่คนในครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังได้หมายเรียกเกณฑ์ทหารนะคะแปลว่าระบบเอกสารในกองทัพก็คือห่วยแตกมากไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลยแล้วแบบนี้จะให้ประชาชนเชื่อถือระบบเอกสารของกองทัพได้ยังไงและหลังจากที่กองทัพโดนถล่มใน X ด้วยใบสด43 ที่ไม่มีลายนิ้วมือค่ะกองทัพทำยังไงต่อกองทัพออกมาชี้แจงต่อว่าคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์คนที่เจ็บป่วยไม่สามารถรักษาให้หายได้ภายใน30วันคนที่พิการทุพพลภาพคนกลุ่มนี้ไม่ต้องมาจับใบดำใบแดงคือไม่ต้องมาพิมพ์ลายนิ้วมือสิ่งที่กองทัพจะสื่อคือคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์ในใบสด43จะไม่มีลายนิ้วมือแล้วทุกคนคิดว่าชาว X ทำยังไงต่อคะใช่ค่ะชาว X ไปขุดใบสด43ของคนที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่ได้ป่วยแต่ใบสด43ไม่มีลายนิ้วมือเช่นกันมาฟาดใส่กองทัพต่ออารมณ์คือทุกคนเกรี้ยวกราดใส่กองทัพว่าแบบกองทัพมึงก็มาดิครับอะไรอย่างนี้สุดท้ายค่ะกองทัพก็ออกมาตอบอ้อมแอมอ้อมแอมนะคะว่ายอมรับว่าอาจมีการหลุดลอดเอกสารไปบ้างแต่เป็นส่วนน้อยต่อมามาถึงประเด็นที่ว่าเอกสารของคุณจิรัฏฐ์เป็นของจริงหรือของปลอมถ้ากองทัพยืนยันว่าต้นขั้วสด43ของกองทัพเนี่ยเป็นของจริงก็แปลว่าสด43ในมือของคุณจิรัฏฐ์เป็นของปลอมแน่นอนค่ะประเด็นก็คือในสด43ของคุณจิรัฏฐ์เนี่ยมันยังมีชื่อเจ้าหน้าที่อีก5คนด้วยนะกองทัพก็ควรจะไปไล่ตรวจสอบหรือเปล่าว่าเมื่อ14ปี15ปีก่อนเจ้าหน้าที่พวกนี้มีตัวตนอยู่จริงไหมถ้ามีตัวตนอยู่จริงทำไมถึงมีลายเซ็นอยู่ในเอกสารปลอมของคุณจิรัฏฐ์ได้สรุปแล้วใครเป็นคนปลอมเอกสารกันแน่ระหว่างคุณจิรัฏฐ์หรือว่าสัสดีส่วนตัวเราอยากให้กองทัพสืบเรื่องนี้นะเพราะว่าหลายคนก็ พอจะนึกออกใช่ไหมคะว่าระบบการเกณฑ์ทหารของกองทัพมันไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้น ถ้าเรื่องของคุณจิรัฏฐ์จะเป็นประเด็นให้สังคมสามารถลากเรื่องนี้สาวไส้เรื่องนี้ออกมาได้ก็น่าสนุกดีนะ อีกเรื่องก็คือจริงๆตามกฎหมายเนี่ยคุณจิรัฏฐ์ต้องไปเป็นทหารในปีถัดมาเนาะแต่ผ่านมาเป็น10ปีละทำไมคุณจิรัฏฐ์ถึงไม่ต้องไปเป็นทหารแล้วก็ไม่โดนตำรวจจับด้วย แบบนี้แปลว่าการหนีทหารมันสามารถทำได้ง่ายมากเลยนะ แล้วเรื่องนี้คุณจิรัฏฐ์ว่ายังไงบ้าง ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ บอกว่าเป็นเรื่องเมื่อ 14-15 ปีก่อน ตอนนั้นอายุ 21-22 จำได้ว่าไปที่อำเภอเขาให้ขึ้นรถไปกับเขาก็ไปศาลกลับมาที่อำเภอจับใบดำใบแดงแล้วก็กลับมาที่บ้าน ที่สงสัยว่าปลอมหรือเปล่ายืนยันว่าของจริงแน่นอน 100% ได้รับจากมือเจ้าหน้าที่ในสถานที่ราชการ สมมุติว่าหนีทหารจริงคดีหนีทหารก็หมดอายุความไปแล้ว ผมจะปลอมเอกสารเพื่อหนีคดีที่หมดอายุความไปแล้วเพื่ออะไร ในเอกสารมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่ 5-6 คน มีพลเอก 3 คน มีเลขเอกสารไม่เข้าใจว่าทำไมกองทัพไม่ไปตรวจสอบว่าเมื่อปี 54 เจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนประจำเขตนี้ เรื่องเปลี่ยนชื่อตนเองทำเรื่องไปแล้ว 4-5 ปีก่อนจับใบดำใบแดงไอ้เรื่องการที่ไปเจอต้นขั้วเป็นชื่อเก่าคุณจิรัฏฐ์นี่อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่ากองทัพบอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนชื่อ คนที่เปลี่ยนชื่อจะต้องนำเอกสารเปลี่ยนชื่อไปแจ้งกับกองทัพ คือกองทัพไม่ได้อัปเดตระบบกับทะเบียนราษฎร์ซึ่งอันนี้ก็ทำให้สงสัยเหมือนกันนะว่าแล้วถ้าไม่ได้อัปเดตกับระบบทะเบียนราษฎร์กองทัพก็จะรู้แค่ว่าชื่อเก่าของคนคนนี้ไม่ได้มาเกณฑ์ทหารใช่ไหมแล้วตัวจริงเปลี่ยนชื่อไปแล้วเวลากองทัพส่งไปหาตำรวจว่าเฮ้ยมีคนคนนี้ไม่ได้เกณฑ์ทหารน่ะมันก็ยังเป็นชื่อเก่าตำรวจไปไล่หามันก็จะไม่เจอหรอแล้วทำไมเขาไม่อัปเดตกับระบบทะเบียนราษฎร์ไปเลยนี่มันปี 2024 แล้วนะส่วนเรื่องลายนิ้วมือเช็คกับเพื่อนหลายคนหลายคนก็ไม่มีเช่นกันถ้าจะปลอมแปลงแค่ปั๊มลายนิ้วมือใส่ไปก็ได้สุดท้ายคือไม่ใช่หน้าที่ผมในการพิสูจน์ตัวเองเป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการเรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกว่ากองทัพให้ privilege กับตัวเองเป็นอย่างดีใครก็ไม่รู้มายื่นเรื่องว่าสสคนหนึ่งหนีทหารหรือไม่ตรวจสอบอย่างไว2วันก็มาแถลงเป็นฉากๆสิ่งที่ควรตรวจสอบในฐานะฝ่ายค้านไม่รู้กี่ครั้งถามไม่ตอบไม่แถลงบ้างถามว่ามีนายพลกี่คนธุรกิจสนามกอล์ฟไม่เห็นชี้แจงอะไรเลยเงียบกริบถ้ามีคนไปร้องสสคนอื่นจะไล่เช็คทั้งสภาเลยไหมนะเอาง่ายๆค่ะคือในมุมมองคุณจิรัฏฐ์ไม่สนว่าเอกสารสด43ที่ตัวเองถืออยู่จะเป็นของจริงหรือของปลอมเพราะตัวเองแค่ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกเอกสารก็มาจากหน่วยงานราชการถ้ามันจะปลอมคนที่ปลอมก็คือหน่วยงานราชการคนผิดก็คือหน่วยงานราชการไม่ใช่คุณจิรัฏฐ์ซึ่งตรงนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าสิ่งที่คุณจิรัฏฐ์พูดเป็นความจริงก็คือเขาเนี่ยแค่ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกแล้วก็ได้ใบสด43มาแล้วแบบเนี้ยในประเทศตอนนี้มีคนที่ถือสด43ปลอมมีกี่คนและถึงแม้ว่าตัวคุณจิรัฏฐ์จะมีความผิดและจำเป็นจะต้องไปเป็นทหารเลยทำไมตำรวจถึงไม่เคยมาจับตัวคุณจิรัฏฐ์เลยอันนี้แปลว่าเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่ามันต้องมีคนรับผิดชอบตรงจุดนี้ด้วยไหมอะสุดท้ายค่ะหลายคนก็ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆเรื่องที่คุณจิรัฏฐ์โดนกล่าวหาว่าหนีทหารน่ะคุณเรืองไกรชื่อคุณไหมคะคนเดียวกับที่ไปฟ้องคุณพิธาเรื่องถือหุ้นสื่อค่ะเขาได้ออกมาพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่สิงหาปี 66 แล้วนะว่าคุณจิรัฏฐ์หนีทหารแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตอะไรนะคะคุณจิรัฏฐ์ก็ให้สัมภาษณ์แค่ว่าตัวเองไม่ได้หนีทหารจบแต่แล้วจู่ๆค่ะพอคุณจิรัฏฐ์ไปแตะแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไมหลายคนก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงอะไรหรือเปล่านะมันเป็นคำสั่งของใครหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะคะ และอันนี้ก็คือเรื่องราวใน #จิรัฏฐ์ค่ะ ทุกคนมีความเห็นว่าไงบ้างคะใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย